ของมาให้พวกเราล้วง ล้วงเฉยๆห้ามพูดนะ
นะครับให้ดูให้ให้ดูให้ล้วงเฉยๆห้ามพูดเก็บไว้ในใจตัวเองเอออ้าว
พอ
เขียวเขียว
<laughs> เขียวๆพอพอพอ
นะครับ แล้วก็จำไว้ ในการจำคือจำลักษณะ นะครับ ลักษณะการสัมผัส ว่า มีลักษณะแบบไหนเป็นอะไรคืออะไร อย่าบอกกันนะครับ อย่าบอกกันนะ นะครับ ให้เก็บไว้ในใจของตัวเอง
มาค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะเลือกคนที่ตอบ นะครับ เดี๋ยวจะเลือกคนที่ตอบนะครับจำไว้นะครับ ให้จำไว้ให้จำไว้นะครับอย่าบอก ให้จำไว้อย่าบอกกัน อย่าบอกกันอย่าเออเอาเนตรนารีสัมผัสมา อย่าบอกกันนะเอาจำไว้
เจอไหม เจอไหมของเรา
<laughs>